สวัสดียามเช้านะคะ 7:10ค่ะ เช้าที่ 5นะคะ วันนี้วันดี เนาะ ยายเข้าสวนนะคะเพิ่งมาดูมะนาวเขาล้ม <laughs> เขาหนักลูกกับยายก็ไม่ได้มาเก็บ2 อาทิตย์แล้ว ก็ยายไปหนองคายนะ ยายก็ไปเก็บแป้นลำไผ่มา ได้ประมาณ10 กิโล13 โลนะคะอีก3 โลก็ไว้ทำน้ำ จานล้างจานนะคะนี่จะดกนะคะดกอันนี้ล้มนะคะต้นนั้นนะเขาหนักอะเขาเอียงมา ไม้ค้ำมันหลุดเนาะ ยายก็มีคนช่วยยังเล็กๆอยู่เลยค่ะยังเล็กๆนี่สวนข้างล่างนะคะสวนหลังบ้าน สวนนอกรั้ว <laughs> ที่ยายทำที่มีเลี้ยงกบเลี้ยงปลา นะ นี่สวนนี้จะมีต้นมะนาวอยู่15 ต้นเนาะ15 ต้นนี้เขา6-7 ปีแล้วสามารถที่จะโละได้แต่ว่าต้นพวกนี้มันยังมีลูกได้อยู่เอาออกได้ก็คือ4 ต้นตรงกลางนะ รู้สึกว่าเขาจะมีอันนั้นมาเจาะ นี่ก็งามนะคะ ยายไม่ค่อยว่างค่ะก็เมื่อวานนี้ก็ไปดูเสา ล้อมทำสวนป่าค่ะไปให้ทางช่างใหญ่เขา มานับเสา ร้อยต้นขึ้น <laughs> ขนาดทำ5 ไร่กว่านะ5 ไร่ครึ่ง เสา แค่เสาก็ ไปเท่าไหร่แล้ว100ขึ้นนะ มะนาว15 ต้น พามาดูยายไม่ได้มาเอาหญ้าโอ๊ยอินทผลัม มิดเลย เนี่ยฮะไม่ได้มาเอาหญ้านะทางนี้นะ ทางคนที่เขา ทำสวนให้เขาก็ไปยุ่งกับงานก่อสร้างเขาละเนี่ยฮะอินทผลัมยาย ไม่ได้เอาหญ้า จะมาเอาหญ้าบรรยากาศสวนยายก็นั่นเนาะยายมาให้ดู มะนาวเนาะ เขาอดทนนะคะยายไม่ได้มารดน้ำอาทิตย์หนึ่ง ก็ยายไปดำนาด้วยนะ ไปช่วยเขาดำก็ไม่เยอะหรอกนะ โอ้ดูมะนาวต้นนี้ดกดกนะคะเนี่ย ดกเนาะ ดก โอ้ยล้มเลยนี่นะนาดคือยายคนเดียวมันเอาเขาไม่ได้อยู่แล้วนะ ต้องมีผู้ชายมาช่วยเอาไม้ค้ำนะ ว่านนี้ไม่ผู้ชายเขาไม่มีด้วย นะฮะ นะคะล้ม แล้วก็ร่วงลงมานะ ล้มนะล้ม โอ้ ยายต้องหาคนช่วยเหลือยาย สองต้นนี้ค่ะต้องค้ำมาหาไม้ หาไม้ไผ่มาค้ำเนาะ โอ้ลมมาค่ะทำท่าจะมีฝนนะคะ โอ้ ล้มหมดเลยค่ะ นะคะดกนะคะดก ถึงแก่แล้วก็ดก ยังมีลูกต่ออีก ไม่น่าสงสารนะ เนี่ย อินทผลัมแทบจะไม่เห็นเลยค่ะ ยายต้อง ต้นติ้วเหมือนกันมีแต่หญ้า โอ้ คุณยายไม่ได้มาเอาหญ้าก็ สวนหลังบ้านนะ <laughs> เมื่อเช้าก็ได้หลายต้นอยู่เอามาถอนหญ้าให้นะฮะ น้อยหน่ายายเป็นลูกยายไปกินสองลูกแล้วนะคะที่ซื้อมาจากข้างขอบเป็นน้อยหน่าหนัง หวานมันอร่อยนะคะ หญ้าเต็มเลยค่ะ <laughs> ยายต้องมาเอาหญ้านะ ดูสิ จริงๆมันม่วงมันเลย ญี่ปุ่นเนี่ย มันลงหัวแล้ว ลงหัวแล้วคุณยายก็ไม่มีปัญญามาขุดนะเนี่ยมันตัวนี้ค่ะมันลงหัวแล้วนะคะ มันลงหัวแล้ว สมมตินี่ขนาดยายมาถอนอยู่เรื่อยๆนะเขาก็ยัง ได้แค่นี้นะ หญ้ามันขึ้นไวอะค่ะขึ้นไวมากเลยนะ ขึ้นไวค่ะ มดยายมีสามต้น ลำไยยายไหม ลองดู คือหญ้ามันเยอะนะ ลำไยยายก็ลูกเขาออกไปให้เขาโต ดูหญ้า เดี๋ยวก็ฟื้นเนาะ เนี่ยค่ะยายเมาน้อยหนาต้นนี้แหละ ใหญ่ กับต้นนี้ค่ะ สองต้นนี่สองต้นนี้ฮะ เนี่ยลำไยจะโตไหมเนาะลำไยก็คือหญ้า นี่มันม่วงค่ะมันม่วงต้องมาลื้อเอาหัวมันนะฮะมันลงหัวแล้ว ดูหญ้าดิ แล้วเขามาเอาเรื่อยๆนะ หรือว่าต้องให้มันคุม ต้นไม้ไปก่อน ยายก็ไม่เข้าใจนะ นี่กระเจี๊ยบขาวอะปนกับข้าวโพด โพด ยายก็ไม่ได้มารดน้ำไม่ได้มานี่เลย ไม่ได้มาให้ปุ๋ยเลยว่าจะเฉยๆนะ เห็นไหมฮะมะขามเทศนะ โตแล้วค่ะแต่โตยอดออกมาแมงก็จะกินแล้ว <laughs> ยายก็จะว่าไง นี่นะคะกระเจี๊ยบขาว ลูกใหญ่ ไว้ เจี๊ยบขาวนะ จริงข้าวโพดนี่อร่อยนะคะข้าวโพดข้าวเหนียวอร่อย เนี่ยน้อยหนายายฟื้นแล้วนะคะเนี่ยฮะ ยายซื้อมาต้นเล็กๆ3 ใบ ฟื้นแล้วเนี่ยขามเทศอีกต้นนึง มันก็โตแล้วนะ แต่เป็นห่วงเรื่อง แมลงที่เข้ามากัดกินยอดนะหรือว่าต้องปล่อยไป หรือว่าต้องปล่อยไป อันนี้คืออะไรนะ กระเจียวแดงกระเจียวขาวกำลังขึ้นนะ คะ เขามาเอาหญ้าฝั่งนี้ให้นะ ทุเรียนก็ยังถอดยอดนะทุเรียนที่80 บาท แต่ที่200ดีกว่าเพื่อนนะ500ก็ไม่ดี80ก็ไม่ดี200กำลังดีนะที่มาปลูก นะขามเทศใหญ่อันนี้ชมพูยักษ์นะ เริ่มฟื้นนะชมพูยักษ์ แต่ทุเรียนใหญ่ใหญ่ก็ลุ้นให้เขาแตกยอดนะ ข้าวโพดนี่ยายหยอดถี่เกิน ก็เลยไม่ออกเลย ไม่ออกอ่อนออกเต็มที่ไม่ใช่ไม่ออกอะไรกันเถอะ <laughs> พูดเรื่อยเปื่อย อันนี้เงาะค่ะเงาะ มันก็แตกเลยก็แตกเงาะแตก ม่วงเงาะอะไรหรือว่ายายต้องให้หญ้าเขาคุมไปก่อนเนาะ จะชุ่มชื้นใช่ไหมคะ เนาะ เนาะ นี่น้อยหนา อินทผลัมนะคะเขากำลังคือยายจะแปะปลูกไว้นะ อินทผลัมตรงนี้ด้วยนะ อันนี้พุทรา จากที่จะตายขึ้นมาแล้ว ยายก็ตายยายก็ไม่ว่านะ <laughs> ไปคืออันไหนรอดก็นั่นนะ อันนี้ค่ะ จำได้ไหมฮะเนี่ยที่ยายปลูกตากแดด นี่แหละ80 บาทต้นนี้น่าจะเหลือนะ ยายจะปล่อยกับหญ้าไปเลย ยายขอสัก 3-4 ต้นก็พอแล้วทุเรียน ปลูกไว้กินนะ แต่เรื่องถั่วเนี่ยยายทำไม่เป็น คงไม่ได้กินแน่เลยถั่วเต็มเลยแต่ไม่มีใครมาดูแลตัวให้ยายก็ไม่ดูแลไม่ค่อยเป็น ขามเทศดู มะขามเทศยายหลายต้นนะคะ ยายก็หวังพวกนี้มะขามเทศแล้วก็ อินทผลัมต้นนี้นะถ้าเขาติดก็นั่นนะเพราะยายเอาลงดินก็คู่กับต้น ทั้งหมดมี15ต้นค่ะจะลงดิน แต่ว่าอยู่ข้างในยังไม่ได้เอาหญ้าประมาณ5ต้น 5-6 ต้นนะไม่หญ้าเอาพวกนี้หญ้าแล้วข้างหน้าหญ้าแล้ว นี่มะยงชิดนะ นี่ยายไม่ได้รดน้ำ 4-5 วันนั้น เพราะฝนตก หญ้ากับยันหึ่มเนาะ ไอแต่ถั่วฝักยาวที่ใหญ่ สักโถนะ ถ้าได้กินก็กิน ไม่ได้กินยายก็ไม่เป็นไร แต่ยายชื่นใจแต่น้อยหนาแฮะ น้อยหนาก็โตนะ บางต้นเขาก็ยังเล็กอยู่ก็ถือว่าเขาติดนะ ถือว่าเขาติดนะโอเคไหมคะ ดูปลาเห็นยายวิ่งมาเลยขนาดเขาได้กินอาหารแล้วนะ น้องเขาอาหารมาให้นะ ว่าให้เขารับผิดชอบเรื่องอาหารนี่ เนี่ย ขามเทศใหญ่ จำไม่ได้ว่า9ต้นหรือเปล่า ขามเทศนะ <coughs> แต่ น้อยหนานี่จะเป็น เกือบ50นะคะ หรือ50ขึ้นอยู่เลย แต่ ลิ้นจี่นี่9ลิ้นจี่นี่อยากจะถอดยอดยากเนี่ย นะ จำอดีตยายได้ก็คือ ยายมาปลูกต้นเล็กๆ30ต้น <laughs> นี่ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้ว ใกล้ละใกล้ความจริงนะ ต้องใจเย็นๆหน่อยนะ ต้องทำตามกาลเวลาของเขาด้วยนะ เหมียวก็ตามยายยายนั่งอยู่ตรงไหนเขาก็ตามมา อีกดูบรรยากาศ ที่สวนหลังบ้าน วันนี้เขาดำนาวันสุดท้าย แต่พรุ่งนี้ยายก็จะไปสวนใหญ่สวนที่สวนป่า ยายต้องออมแรง แล้วก็จะเดินมา อันนะโอ้ดูปลา เขาเห็นยายเขาอยากกินอ่ะเมื่อเช้าเขาก็กินแล้วนะ ไม่ต้องกินบ่อยๆแล้วลูกเอ้ย ยายก็เลย ถือติดมือมา <laughs> น้องชายบอกอย่าให้เยอะนะเดี๋ยว น้ำมันจะขุ่นแต่น้ำก็สีนี้อยู่แล้วนะคะน้ำนี้นะ นี่ยายจะลองดู นะ เหมือนไม่ได้กินเลย เหมือนไม่ได้กินเลยฮะ เดี๋ยว มันก็ไม่ได้กินเลย เนี่ยทางนี้เหมือนกันนะคะ ทางนี้ เออ เอาลูกเอา นะ ตอนแรกยาย ดูสิคะ เห็นเราก็มาหา ตอนแรกยายว่าจะเอามาลงอีกใช่ไหมคะ ตามคลิปเก่า จะมาลงอีก น้องชายเบรก <laughs> อย่านะ แค่นี้มันจะแน่นนะ เดี๋ยวปลามันไม่โตอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พอสักพักบุบวับบุบวับเต็มแล้วนี่ค่ะ เต็มแล้ว เขากระจายแล้ว ผักตบนี่ก็มีคนเอามาลงให้ยายเนี่ย <laughs> คือคนเดียวมันไม่ไหว ทำเพื่อญาติพี่น้องเนี่ย เราไม่ทำเขาก็ บางทีชาวบ้านเนาะ เขาก็อยู่แบบอัตภาพ พอเราทำ คนที่มาลงสี ที่มาสีข้าวเฉยๆนะ เขาเห็นยายทำ เขาก็เก็บไปทำนะ พวกคลองเลี้ยงปลาเลี้ยงกบอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำตามหมดเลย ทั้งปลาทั้งกบเลย เขาก็มา กบมันเริ่มโตแล้ว ทีนี้เขาก็จะ กบเริ่มโตแล้วนะคะ แล้วเขาก็จะเอาไปทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะ เอามาซื้อของยาย ขายไม่แพง 150 นะ ตอนนี้จะ 4 ตัวโลแล้วล่ะ ตอนนั้นนะ ตอนที่เขามาเอากันนะ 5 ตัวโล 5 ตัวโลเนาะ ดูปลา ตอนนี้จะ 4 ตัวโลแล้วกบ มันโตขึ้น โตขึ้นนะ ปลาแน่นนะเนี่ย นู่นไปนู่นเลยนะคะ แต่เขาจะมาอยู่ตรงนี้จะน้ำลึกนะ ถึงหน้าแล้งก็ไม่หมดนะคะ น้ำ ตรงนี้ดี นะคะ ก็ยาว ยาวไป ยาวไปเนาะ ทำให้เราไม่เหงานะ อยู่กับปลากับกบกับต้นไม้นะ ได้คิด คิดทุกเรื่อง ไปสวนก็คิดเรื่องสวนนะ ไปสวนก็คิดเรื่องแดน เรื่องอะไรเงี้ย เดินสเปะสปะ เรื่องขอบเขต เรื่องเสา เรื่องรั้ว มาสวนก็คิดเรื่องต้นไม้ ใช่ไหมคะ ฟังยายหน่อยนะ ฟังคนแก่นะ <laughs> ฟังคนมีทุกข์อะได้บุญนะคะ <laughs> ขอให้รวยให้รวย ฟังคนระบายค่ะ ท่านบอกว่าได้บุญใหญ่นะ <laughs> อย่ารำคาญคนเวลาเขาระบายเขามีความทุกข์เนี่ย ถ้าเรารับฟังเขานะ เราก็ได้บุญใหญ่นะ เนี่ยค่ะ เข้ามาชมยายนี่ก็ได้บุญนะ คือช่วยเหลือทางด้านจิตใจคนแก่ด้วยนะ เอ้า มีปลาสีทองด้วยนะ ปลาสีทองด้วย เอ๊ะ ใครเอาปลาสีทองมาปล่อยนะ ว้าว ปลาสีทองเนี่ย เยอะนะเนี่ย ทุเรียนใหญ่ไม่รู้จะถึงไหนนะ <laughs> ถึงไหนถึงนั่นเลยนะฮะ สาม สี่ สี่ต้นทางนู้นเนาะ มีห้ากับต้นนี้นะ กำลังออกนะ แต่บางคนเขาก็บอกว่า เออ ออกแล้วก็ตายอะไรอย่างเงี้ย แข่งเราอย่างนี้นะคะ สี่ ห้า หก อ่ะ อันนี้น้อยหน่าเขาก็ น้อยหน่าเขาก็จะโตเหมือนกันนะ นี่เจ็ดต้นนี้นะ ต้นนี้มันน่าจะรอดนะยายว่า ยายซื้อมา 200 นี่ยายชอบมากเลยต้นนี้ ดูมีสีสันกว่าเพื่อน สาธุขอให้รอดนะ เนี่ย ยอดเขาก็จะออก เห็นไหม แต่ยายก็ไม่กล้ารดน้ำ แต่ต้นนี้ก็ใบเขาอยากเหลืองเลยนะ แต่เขาก็มีการจะออกยอดเหมือนกันนะ อันนี้ซื้อมา 80 ต้นนี้ กับเพื่อนเลย น้อยหน่า ทับทิมก็รอด อินทผลัมอีกต้นหนึ่ง <laughs> ฟักทองนี่กินยอดมันนะ เนื้อหนาอยู่แซมฟักทอง ฟักทองนี่ยายไม่เน้นลูกนะ กินยอดนะ นี่ทุเรียนค่ะ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ ทุกคนเขาก็บอกไม่ เขาก็เต็มที่นะ เขาเกษตรมือเก่านะ นี่เราเกษตรมือใหม่เขาว่า โอ้ ยากนะ ยากนะ อะไรอย่างเงี้ย ดูต้นไอ้ขามเทศยักษ์ใหญ่อะ โตแล้วนะข้างใน ในคอกกบ <laughs> กบ เนี่ยค่ะ ขามเทศใหญ่ ก็จะให้เขาโตมาพร้อมกับกบเนี่ย กบก็ต้องไปก่อนเขาเนาะ นะฮะ น่ารักนะ โตแล้วค่ะ ไม่ใช่4 ตัวโล การตลาดยังไม่ค่อยอยากจะเร่งเท่าไหร่ยายยังไม่ค่อยนั่น ใครมาขอซื้อก็ให้นะ แต่ยังไม่เร่งขายเลยนะฮะอินทผลัมยาย แต่ต้นข้างหน้าที่เราหญ้ามันก็จะโตไว เราหญ้านะ เราหญ้ามันก็จะโตไว เนี่ยน้อยหน่า อยู่ข้างในก็จะมี มะม่วง มีลิ้นจี่มีอินทผลัมนะ หญ้ามันจะ เริ่มรกอีกแล้ว นี่ปลูกติดบ้านน้องอะ <laughs> ฝรั่ง กิมจิวนะ ฝรั่ง อันนี้ก็ขนุนคืออนาคตอ่ะ ชายหนุ่มก็จะอยู่ยากนะ อันนี้ มะพร้าว น้ำหอมใบเตยอะค่ะหอมทองอะสองต้นเนี่ย จะโตช้าหน่อยเนาะ พริกเนี่ยพริกหมดเลยนะ เรื่องนี้ อันนี้แขกดำ มาปลูกตั้งแต่คุณตายังป่วย มาแต้มแต้มไว้คิดว่าจะไม่รอดนะ แขกดำดกเนาะ นี่อินทผลัมต้น แต่ตรงนี้ที่ยายปลูกพริกนะรกแล้วก็เผือก แทบไม่เห็นเผือกเลยเผือกกับพริกนี่คือต้องทำใจเลย เห็นไหมยังไม่เอาหญ้าเนี่ย โอ้ยกระชายยาย เห็นไหม ต้องทำใจนะปลูกงี้แหละอันนี้พยุงยายใน700นะ เอามาไว้นานไม่รู้ จะเหลือเท่าไหร่นะ700ต้นเพราะยายต้องทำรั้วพรุ่งนี้ต้องไปดูเรื่องเขตแดน เจ้าหน้าที่ที่ดินมาวัดแบ่งแยกนะ แต่คุณลุงก็ไปถอด เขตเขาออกนะอันนี้ไม่ได้นินทาขออภัยนะ ก็เลยต้องมีปัญหาเรื่องไปวัดใหม่ ไถเขตเขาออกหมดเลยยังไม่ได้ทำรั้วแต่พรุ่งนี้ก็ต้องเชิญกำนันแล้วก็ช่างไป นี่700ต้นนะ ยายปลูกสวนป่าที่อ่างน้ำพานนะ สวนลูกชาย มรดกพ่อเขามรดกทหารก็ต้อง อันนี้ต้นไม้ที่ยายจะไปลงสวนใหญ่นะ มาได้ที่นึงละ อันนี้คือประดู่ ประดู่ก็จะใบใหญ่นะไม่ใบเล็กพยุงเนาะ นี่ประดู่475ต้นเนาะประดู่ อันนี้สักทอง สักทองนี่ได้50ต้น50ต้นนี้ ก็แย่งเข้ามานะขอเข้ามา มันมาไกลจากกิ่งสังคมจากอำเภอสังคมนะ ประดู่475นี้พยุงอะไรนะ พยุงก็เยอะนะสักทองนี่50อันนี้ยางนา475ต้น มีตายด้วยนะเนี่ยมีตายด้วยตายก็ไม่เป็นไรเนาะ475ต้นนะ นี่ค่ะ ยางนา475ต้นนะ ยายจะปิดคลิป ขอบคุณมากนะคะที่ดูยายไม่รู้ใครจะดูถึงนะ นี่ยายจะถ่ายสวนให้หมดเลยนะ บรรยากาศตอนนี้ยัง 7:30 นะคะแต่ตะวันขึ้นสูงมากเลย ยายตื่นเช้ายายนอนไม่หลับเนาะ ยายนอนไม่หลับเลยเมื่อคืนพอไปดูสวนดูอะไรแล้วถ้า จิตใจแล้วนอนไม่หลับนะ ถ้าใครเจอยายนี่ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ อยากได้อะไรขอให้ได้ทำอะไรขอให้ทำสำเร็จผล ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ขอให้สำเร็จผลทุกประการขอบคุณมากนะคะที่อยู่ยาย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะที่รัก ขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ